ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ค่ะรอบนี้เพลงเร็วนะคะเพลงที่ใช้ในการประกวดของคุณสุนารีกับคุณยอดรักนะคะกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ในบทเพลงที่มีชื่อว่ามะนาวไม่มีน้ำครับ
ไม่มีน้ำ เชิญรับฟังค่ะ
ขออภัยเธอชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักมักจีดูสิถามชื่อทำไม
อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่นี้
ไม่ได้
ดำหนักหนา
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
ตอบฉันก่อนสักคำฉันถามชื่อโปรดตอบมา
ฉันไม่รู้เอ๊ะดูสิอย่ายัดท่า
โอ้คนสวย
บ้าบ้า
พูดจาไม่เพราะเลยเธอ โอ้ โอ้ละเนอน้องเออ
ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้นมาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยิ่งชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่ไอเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยเธอไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน นิพันธ์นะจ๊ะรู้ไหม
คุณนะ ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้นมาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยิ่งชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่ไอเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยเธอไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน นิพันธ์นะจ๊ะรู้ไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Test ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับผู้เข้าประกวดคู่ที่ 7 นะคะสำหรับกิจกรรมของ สตาร์ไนท์บาซ่าโซนใหม่แห่งนี้นะคะกับเวทีกิจกรรมแห่งนี้ฝากกันไว้ด้วยค่ะในวันที่ 23 ตุลาคมนี้นะคะกับกิจกรรมการประกวดร้องเพลงสุนทราภรณ์นะคะไม่จำกัดอายุนะคะหญิงชายนะเป็นการประกวดรวมนะคะสำหรับผู้หญิงค่ะร้องเพลงบังคับ1เพลงคือเพลงมองอะไรนะคะผู้ชายร้องเพลงบังคับ1เพลงเพลงพานล่อเนื้อและเลือกร้องเพลงอิสระอีกคนละ1เพลงนะคะเงินรางวัลรางวัลชนะเลิศนะคะ 10,000 บาทรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 5,000 บาทรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 3,000 บาทนะคะและมีรางวัลชมเชยให้อีก6รางวัลรางวัลละ500นะคะท่านใดที่สนใจเข้าร่วมการประกวดในวันที่ 23 นี้นะคะก็สามารถ ติดต่อเข้าสมัครการแข่งขันได้เลยนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะและนอกจากนี้แล้วค่ะข่าวดีนะสำหรับน้องๆอายุไม่เกิน 25 ปีนะคะในวันที่ 29 ค่ะตุลาคมนี้กับกิจกรรมการประกวดร้องเพลงคุณพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะเพลงช้า1เพลงเพลงเร็ว1เพลงนะคะเป็นเวอร์ชั่นต้นฉบับเท่านั้นนะคะท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมนะคะติดต่อเข้าสมัครได้เลยค่ะและสำหรับช่วงนี้ค่ะมาพบกับผู้เข้าประกวดคู่สุดท้ายกันเลยนะคะกับคู่ที่ 8 ของเราค่ะขอเสียงปรบมือให้คู่ที่ 8 ด้วยค่ะ
ค่ะในรอบนี้นะคะเราจะมาร้องเพลง มะนาวไม่มีน้ำค่ะขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะ
ขออภัยเธอชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักมักจีดู ถามชื่อทำไม
อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่เนี้ย
ไม่ได้
โทษใจช่างดำหนักหนา
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
ตอบฉันก่อนสักคำฉันถามชื่อโปรดบอกมา
ฉันไม่รู้เอ๊ะอยู่ที่อยากทักเธอ
โอ้คนสวย
บ้าบ้า
พูดจาไม่เพราะเลยเธอ โอ้ละเนอน้องเออ
ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยังชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่เสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยเธอไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์แล้วจดชื่อฉันนะ
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน ยอดรักนะจ๊ะรู้ไหม
เหรอฉันก็พุ่มพวงนะคะ
แล้วใจจะชื่อชุมพวง
ชื่อพุ่มพวงไง
โอ้ละเนอเออน้องเออ
ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยิ่งชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่เสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยเธอไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์แล้วจดชื่อฉันนะ
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน ยอดรักนะจ๊ะรู้ไหม
ไม่เห็นอยากจะรู้จักเลย ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ผ่านกันไปแล้วนะคะสำหรับ 8